สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงป่าปลาสับนะคะ ปลาที่เราสับเองนะคะ แล้วก็มาโขลกนะคะนี่อุปกรณ์เครื่องแกงเขาเครื่องแกงป่านะคะพริกแกงค่ะ จะแกงทีไม่มากนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ตอนพริกน้ำแกงเดือดค่ะ แล้วเราจะมาเริ่มแกงกันนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ มาใกล้ๆลูก น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาที่เราโขลกเองไว้นะคะ ยากเย็นเหลือเกินนี่เลย มือเราล้างแล้วนะคะ อันนี้ปลาเราโขลกเองนะคะเนี่ย เหนียวเห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวเหนียวมากๆเลยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยไงเรามาสับเองแล้วติดก้างหน่อยๆอ่ะ สับแล้วก็มาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเหนียวแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ต้องใส่ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ อันนี้เขาหอมหน่อยนะคะ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมคะ ฉีกใบมะกรูดเสร็จแล้ว ปรุงรสเลยค่ะ แล้วนั่นให้เห็นแกง ให้เห็นไอ้แกงด้วยนะลูก ให้หลานสาวถ่ายให้ มือกล้อง ตากล้อง ตากล้อง นี่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ แกงป่าบ้านเรา ใส่ไปเลยค่ะ เอ๊ะ ยายใส่นี้ไปยัง
ใส่ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะคะ แกงไปแกงมาก็ลืมซะแล้วว่าใส่ยัง เดี๋ยวขอชิมรสดูก่อนนะคะ ให้เห็นเครื่องแกง สุดยอดเลย ทีนี้เราก็จะปล่อยให้น้ำแกงเดือดอีกที เพราะว่าลมเราทำหน้าบ้านเนี่ยลมก็พัดนะคะ เดี๋ยวรอเครื่องแกงเดือด สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลงผักกันค่ะ มาค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เรามาใส่ผักกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แกงถ้วยเดียว บ้านเราอะเนาะ ทำมากไปก็ไม่มีคนกิน ขอบอกเลยนะคะ แซ่บจริงๆค่ะ ลงผักสักแป๊บเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ปลาเนี่ย ปลาตัวเล็กๆอ่ะผสมกันปลานู่นนิดนี่หน่อยเนี่ย แล้วเรามาสับสับให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องละเอียดหยาบๆแล้วก็มาโขลกค่ะ มาโขลกให้เหนียวเลย นะคะ เดี๋ยวเราอีกแป๊บเราก็ไม่กินผักสด ผักสุกนะคะ เรากินผักกรอบๆน้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกอย่างเราปรุงเครื่องเสร็จไปเรียบร้อยนะ อร่อยแซ่บค่ะนี่ค่ะ ใบกะเพรา ใบกะเพราใส่ไปเลยค่ะ ใบกะเพราใส่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแกงป่าของเรา เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ดูนะเพื่อนๆ ผักผักนี่ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ผักอะ ผักไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าของเรานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายยายวินพาทำไปเรื่อยเนี่ยจะทำเมนูอะไรสำหรับเมนู นี้สุดยอดเลยค่ะ แกงป่าปลาสับเรามาสับเอง คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ